สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyBenFamily นะคะ วันนี้เอยก็จะมารีวิวนะคะ เสื้อ mardi นะคะ อันนี้นะคะก็ pre-order มาจากร้านที่เขาไปไลฟ์ที่เกาหลีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ เสื้อ mardi นะคะ ตัวนี้เป็น pre-order มานะคะ ทุกคน คิดว่าเป็นร้านที่เชื่อถือได้ร้านหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันเนาะว่าของแท้จะเป็นแบบไหนเนาะนี่ ก็คืออันนี้สั่งมานะคะ2ตัวนะคะเขาก็จะแพ็คส่งมาในถุงของ mardi มาแบบนี้เลยนะคะ ถุงของร้าน mardi จะเป็นถุงซิปลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นถุงใสๆนะคะ แล้วก็มีสกรีนลายค่ะแบบนี้ค่ะ นี่ mardi เมคาดิอ่านยังไงเอ่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้ @mardi official นู่นนี่นั่น ที่อยู่ 58 อีแทวอน โซล Korea นะคะ แบบนี้เนาะ ที่ถุงเขาว่ามันจะมีเจาะตรงนี้ด้วยนะทุกคน เห็นปะ มีเจาะตรงนี้ มีเจาะหนึ่งที่ก่อนนะ ขอหาก่อน ดูยากเหมือนกัน มีเจาะแค่เฉพาะตรงนี้นะคะ มุมบนด้านซ้าย1จุดนะ จุดอื่นไม่มีเจาะนะคะทุกคน ซึ่งเสื้อเขาก็จะพับมาในถุงแบบเป็นแบบนี้นะคะ ใส่แบบพอดีพอดีแบบนี้เลยนะทุกคน วันนี้เสื้อที่ซื้อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบ สกรีนนะคะ หลายๆสีเนาะในหนึ่งตัวค่ะ ทุกคน นี่นะคะ นี่จะเป็นรุ่นดอกไม้รุ่นฮิตของเขานั่นแหละ ตัวป้ายเสื้อนะทุกคนเห็นไหม อันนี้ป้ายเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นป้ายผ้านะ แล้วก็ จะเป็นป้ายผ้านะคะ ลักษณะก็คือมีการเขียนว่า mardi นะ ชื่อแบรนด์ลงไปในเนื้อผ้าเลย นี่นะคะ เย็บก็จะเป็นการเย็บแบบนี่นะคะ เย็บติดไปกับคอเสื้อเขาเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ด้านใต้ป้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นพื้นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงตัวหนังสือจะเป็นสีครีมครีมนะคะ ตัวคอเสื้อเขาก็จะกุ้นขอบแบบนี้นะคะ ทุกคน กุ้นยาวมาเลยนะทุกคน น่าจะถึงตรงเนี่ย แขนเสื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูป้ายก่อน ตัวที่ห้อยเขาจะเป็นด้ายสีแดงลักษณะแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะมีตัวล็อกเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จปุ๊บตัวป้าย ก็จะเป็นป้ายกระดาษมาแบบนี้นะคะ มีราคาติดมาเลยนะคะ 54,000 วอน อย่างนี้นะคะ อันนี้แผ่นแรก พร้อมบาร์โค้ด ด้านหลังว่างนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็คือเป็นป้ายชื่อแบรนด์ค่ะ mardi เมคาดินี่นะ สกรีนสีแดงนะคะ สีแดงโทนเดียวกับตัวพลาสติกกับตัวด้ายเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเขียนว่า mardimekadi.com นะคะ แบบนี้เลย ส่วนชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นแผ่นพลาสติกค่ะ เป็นแผ่นพลาสติกใสสีแดงนะคะ โทนเดียวกันกับเชือกเขามาเลยนะคะ ซึ่งด้านล่างจะเป็นสกรีนนะทุกคน มันจะมีความนูนนะ ตัวป้ายอันเนี้ย mardimekadi.com เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ มีความนูนค่ะ นี่นะคะ นี่ในถุงเขามีกันชื้นมาให้ด้วยนะทุกคน ไอตัวกันชื้นที่ทุกคนได้มาแบบเนี้ย ทุกคนสามารถเอาไปใส่แบบในตู้เสื้อผ้า ในตู้เก็บกระเป๋าได้นะคะ มันจะช่วยดูดความชื้นเนาะ ไม่ให้มันชื้นเกินไปแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ นี่เปิดให้ดู อันนี้คือวิธีการเย็บของเขาเนาะ ไอ้ตัวเนี้ยที่เขาเย็บเก็บความเรียบร้อยของคอเสื้อ มันจะยาวมาจนถึงสุดของไหล่เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ จะเหมือนกันเลย เสื้อของ mardi เนี่ย เขาจะไม่มีไซส์นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบ free size นะคะ อาจจะมีความยาวหรือขนาดหน้าอกที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าก็คือจะเป็น free size ซะส่วนมากนะคะ ที่เป็นเสื้อยืดอะเนาะ สามารถดูได้จากป้ายเลยนะคะ รุ่นดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็น free size นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกรีนของเขา มันก็จะมีความเรียบลื่นนะทุกคน มันก็คือมีความ smooth อะเนี่ย ทุกคนดู สวยงามมาก ถูกต้อง แขนเสื้อเขาก็จะเป็นการเดินเส้นคู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเนาะทุกคนเนี่ย คอเสื้อจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ผ้าเขาจะเป็นผ้าที่แบบเบาสบายนะทุกคนของ mardi อ่ะ จะเป็นผ้าไม่ใช่แบบผ้าเนื้อแน่นนะ ถ้าเกิดใครเคยมี Lifework อะ Lifework จะเป็นผ้าแบบเนื้อแน่นๆเลยอะทุกคน mardi จะเบากว่านะคะ ก็สไตล์คนละแบบนะ ดีทั้งคู่ ส่วนตัวชอบทั้งคู่ มาที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ฝั่งนี้ของเสื้อเนี่ย ฝั่ง เนี่ย ถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันคือฝั่งขวา ก็จะมีป้ายนะคะ โฟกัสไหม จะมีป้าย Mardi Mekadi One Size นะคะ แบบนี้เลยเนาะ ในตัวนี้จะมีมาทั้งหมด 1 2 3 4 มีมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ป้ายข้างตัวตรงนี้นะคะ เนี่ยแล้วเขาก็จะมีตัวให้สแกนว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ซึ่งเราต้องไปดาวน์โหลด แอปพลิเคชันของเขามาใช้ในการสแกนนะ อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะขึ้นยังไง เดี๋ยวถ้าลองจะแปะให้ดูนะคะ ตรงนี้มีแท็กทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ตัวข้างเสื้อเนาะ อันนี้จะเป็นลักษณะการเก็บความเรียบร้อยของชายเสื้อนะ ก็คือเป็นการเย็บเก็บแบบเรียบร้อยเลยแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ย คือมันมีความเรียบร้อยอะมันไม่มีแบบความได้รุ่ยได้เรื่อยอะไรออกมาให้เราแบบกังวลใจอะไรอย่างงี้เนาะ สกรีนของเขาเนี่ย ถ้าดูจากด้านในมันก็ ไม่ได้แบบ มันก็จะไม่ได้ทะลุไม่ได้อะไรนะทุกคน สกรีนเขามันไม่ได้หนามาก มันไม่ได้เป็นเนื้อแบบหนาๆ ด้านหลังก็คือไม่มีอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเย็บด้านหลังชายเสื้อเขาอะเพราะว่ามันมีการเย็บตัวสาบอันเนี้ยขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะมีรอยเดินเส้นหนาตรงเนี้ยตลอด ด้านหลังรอบคอเลย ไปจนถึงเนี่ยสาบเสื้อตรงไหล่ตรงนี้นะคะ เดินเส้นเหมือนเป็นแบบลายโซ่นะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไอตัวที่เขาเย็บแท็กเนาะ ก็จะมีแบบเป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะ โอเค ตัวนี้จบไปสวยงาม ต่อมาเรามาลองแกะที่ตัวที่สองนะคะ เหมือนกันเลยทุกคนถุงเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็ น่าจะมาจากร้านหรือเปล่า หรือของร้านฮิ้วเอ่ยไม่แน่ใจนะอันนี้ อ่ะ เหมือนกันค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ป้ายเป็นสีเดียวกันเลยนะ เป็นสีครีม พื้นครีม ตัวหนังสือสีดำ ด้านหลังจะเป็นพื้นดำ เห็นเป็นรอยตัวหนังสือครีมครีมแบบนี้นะคะ สาบเสื้อเย็บเหมือนกันเลย เห็นไหมคะทุกคน อันนี้จะไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกันแล้ว แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นลายหมา อ่ะ ลองซื้อลายหมามาใส่ดูบ้าง จะเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็นสี oat milk นะคะ ไม่รู้จะเข้ากับผิวเอ่ยไหมเนี่ย ก็เป็นหมาอะไร หมาดัชชุนเหรอ เนี่ย น่ารักดี ลองดูนะคะ เป็นทาสหมาดูบ้าง ซึ่งอันเนี้ยราคาจะถูกกว่านะ มีป้ายแท็กมา ตัวนี้จะเป็นราคา 48,500 วอนนะคะ 48,500 วอน ซึ่งเป็นโอ๊ต อ๋อ นี่ไง color อันนี้จะเขียน oat milk taupe นี่ T-shirt ดีดันจิ size free ก็คือ free size ราคา 48,000 วอน ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าไอตัวดอกไม้ที่หลายสีนะ ยิ่งสีเยอะยิ่งแพงขึ้นนะคะทุกคน นี่ mardi เมคราดิ นี่ ป้ายสีแดงด้านหน้าที่เห็นเป็นสีขาวจะแบบสัมผัสแล้วจะนูนนะ ด้านหลังก็คือเรียบๆประมาณนี้ แต่ถุงนี้ไม่ได้มีอีกันชื้นมานะ มีมาแค่อีถุงที่เป็นลายดอกนะทุกคน เนี่ยลายสกรีนเขาก็จะเป็นแบบ ไม่ได้หนามากนะบางๆนะ เนี่ยมันจับแล้วมันแบบ ไม่ได้เป็นก้อนอะไรแบบหนาๆแข็งๆต้านมืออะไรขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูแท็กด้านข้างกันนะคะว่าด้านข้างตัวนี้แท็กเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ อันนี้คือแท็กด้านข้างลำตัวนะคะ 1 2 3 4แล้วจบด้วยแท็กที่เป็นไอตัวโลโก้อันนี้นะคะทุกคน 1 มี4แท็กเหมือนกันนะ เป็น one size แล้วก็ด้านหลังป้ายเนี่ยก็จะเขียนเลยว่า เอ้ยไม่ใช่ด้านหลัง เนี่ยเขาจะเขียนเลยว่า made in Korea เนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษที่เราเห็นนะ จริงๆเขาแนะนำให้ซักมือนะทุกคน จะดี ช่วยรักษาสภาพเนื้อผ้า ค่ะ ก็จบประมาณนี้นะคะ รีวิวคร่าวๆนะ เอาไปสังเกตกันนะ เพราะว่า mardi เห็นเขาบ่นกันว่ามีของปลอมเยอะมากๆนะทุกคน แล้วของปลอมก็คือขายราคาแบบใกล้เคียงของแท้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ จะซื้ออะไรก็ตรวจสอบนะคะ แล้วก็ พิจารณาอย่างละเอียดนิดนึงเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีกลโกงอะไรสารพัดสารเพเยอะมากเลยนะคะ เอาจริงบางร้านที่รับมาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอะรับของแท้หรือของปลอมมา คือถ้าไม่ได้ซื้อตรงจากช็อปอะ ก็อาจจะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำก็ได้นะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเป็นคำเตือนแล้วกันเนาะ จะซื้ออะไรก็ดูดีๆแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MyBenFamily ของเอ๋ยด้วยนะคะ ก็จะพยายามมีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย